ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชัน Thanks เพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบสอง เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนู
ในการพยากรณ์ดาวจรเนี่ยทีมงานได้แบ่งคอนเทนต์ออกเป็นหัวข้อดังนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือช่วงเวลาที่พยากรณ์ สอง คือตำแหน่งทำเนียบการโคจรของดวงดาว และคำทำนายสำหรับแต่ละลัคนาราศี หัวข้อที่สามก็จะเป็นการพยากรณ์เฉพาะเรื่องเฉพาะราศี นั่นก็คือเกี่ยวกับวาสนาการงานการเงิน แล้วก็ความรักนะครับ แล้วก็หัวข้อที่สี่สุดท้ายบทสรุปคำทำนายนะครับ สำหรับช่วงเวลาที่พยากรณ์นั้น คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหตุผลที่เลือกช่วงเวลานี้เนี่ย เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีดาวรายเดือน และดาวรายปี ยกย้ายราศี ยกเว้นดาวจันทร์ที่ยกย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่งอยู่แล้ว ในการพยากรณ์จรเนี่ย ดาวจันทร์ที่มันยกย้ายเร็วเนี่ย เรามักจะใช้เป็นดาวบอกเหตุ นั่นหมายถึงว่าดาวจันทร์ไปตกช่องใด ก็มักจะเกิดเหตุในเรื่องตามภพภพนั้นเป็นการพยากรณ์รายวันที่เราไม่ได้จะไปยุ่งด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูตำแหน่งทำเนียบและการโคจรของดวงดาวแต่ละดวงกันนะครับ เริ่มที่หนึ่งดาวอาทิตย์สถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีธนูอาทิตย์จรเข้าภพอริ ทำนายว่าเจ้าชะตาจะพบอุปสรรคในเรื่องการยอมรับ ถ้าผ่านอุปสรรคไปได้ก็จะมีคนให้เกียรติ ยอมรับนับถือและปรบมือให้
สอง ดาวจันทร์สถิตราศีพฤษภได้ทำเนียบมหาอุดซึ่งหมายถึงสูงส่ง ดาวจันทร์นั้นยกย้ายราศีทุกๆสองวันครึ่งอยู่แล้ว ที่บอกอยู่ราศีพฤษภเนี่ยคือวันแรกที่เราพยากรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้หยิบคำพยากรณ์จากดาวจันทร์มาพูดคุยณที่นี้ ต่อมา สาม ดาวอังคารสถิตราศีกรกฎได้ทำเนียบนิดซึ่งหมายถึงน้อยด้อยค่า
สำหรับราศีธนูอังคารจรเข้าภพมรณะ ทำนายว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์เดินทางไกล หรือต้องลงมือทำบางอย่างจนเหนื่อยล้า รู้สึกเพลียไม่อยากทำ สิ่งที่เราทำไม่มีใครเห็นคุณค่า จะมีคนมาด้อยค่าสิ่งที่เราทำ
ต่อมา สี่ ดาวพุธสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีธนูพุธจรเข้าภพปุตระ ทำนายว่าเจ้าชะตาจะได้พูดคุยกับบุตรหลานลูกน้องบริวาร หรือทำนายว่าเราจะได้พูดเพื่อหวังผลที่จะตามมาในภายภาคหน้า
ต่อมา ห้า ดาวพฤหัสสถิตราศีเมษได้ทำเนียบราชาโชค ซึ่งหมายถึงมีความสำคัญ การโคจรของดาวพฤหัสนั้นมีความวิปริต ในช่วงนี้นั้นจะเป็นการโคจรเสริฐ ซึ่งหมายถึงดาวพฤหัสจะเดินเร็วกว่าปกติ
สำหรับราศีธนูพฤหัสจรเข้าภพปุตระทำนายว่าเราจะได้คนสำคัญที่มีอายุมากกว่ามาเป็นลูกน้อง จะถูกลูกน้องสั่งสอนแล้วจึงมาฉลาดหรือคิดได้ในภายหลัง หรือทำนายว่าเราจะได้มีอำนาจเกินตัว
ต่อมาดาวศุกร์สถิตราศีมิถุนไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีธนู ดาวศุกร์จรเข้าภพปัตตนิ ช่วงนี้มีความรัก รู้สึกสุขและทุกข์ไปกับคนรักและคนรู้ใจ
ต่อมาดาวเสาร์สถิตราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคง
สำหรับราศีธนู ดาวเสาร์จรเข้าสหัชชะ ทำนายว่าเพื่อนฝูงนำเรื่องทุกข์มาให้ เพื่อนพาให้เราเครียด ระวังจะโดนเพื่อนคดโกงหรือหักหลัง
ต่อมาดาวราหูสถิตราศีเมษไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีธนู ราหูจรเข้าปุตระ ทำนายว่าเจ้าชะตาวุ่นวายอยู่กับลูกหลาน ลูกน้อง หรือวุ่นวายอยู่กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า
ต่อมาดาวเกตสถิตราศีสิงห์ได้ทำเนียบมหาอุดซึ่งหมายถึงสูงส่ง
สำหรับราศีธนูมีเกตจรเข้าภพสุภะ ทำนายว่าช่วงนี้ไอเดียบรรเจิดมาก เจ้าชะตามีความคิดดีๆ มีความคิดแปลกๆใหม่ๆ หรือไม่ก็มีคนมาช่วยออกความคิดที่ดีมากๆให้กับเรา
และสุดท้ายดาวมฤตยูสถิตราศีพฤษภไม่มีทำเนียบใดๆ
สำหรับราศีธนูมฤตยูจรเข้าภพอริ ก็ทำนายเลยว่าดี เพราะว่าสิ่งที่ร้ายๆจะคลายกลับกลายเป็นดี ศัตรูจะวิปริตอาเพศหายหน้าหายตาไป หลายสิ่งหลายอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น
เมื่อเราดูดาวจรในจักรราศีทั้งหมดแล้ว จะเห็นได้ว่าดาวจรในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ไม่มีเกณฑ์ลักษณะพิเศษ เช่น เสี้ยวจันทร์ ตรีโกณ จตุสได หรือดอกพิกุลเลย อีกทั้งการรวมกันเป็นก๊กเป็นเหล่า เช่น ก๊กศักดินา ก๊กโจร ก๊กเศรษฐี ก็มีการโยกถึงกันบ้าง เล็กน้อย แต่ทั้งหมดนั้นก็มีก๊กอื่นมาคอยขัดขวาง จึงทำให้อานุภาพของก๊กนั้นส่งผลไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ ในคลิปนี้เนี่ยทีมงานก็จะพยากรณ์เฉพาะเรื่องที่น่าสนใจกันเลยนะครับ ช่วงต่อมาจะเป็นการพยากรณ์เฉพาะเรื่องที่น่าสนใจ ซึ่งเราได้คัดมาสี่หัวข้อหลักๆที่ยอดนิยม ประกอบไปด้วยเรื่องวาสนา ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้าชะตาโดยตรง แล้วก็เรื่องสำคัญสำคัญอื่นๆ เป็นหลักๆสามเรื่องก็คือการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก การงานที่หมายถึงสิ่งที่ต้องกระทำ การได้รับหน้าที่ต่างๆ การเงินหมายถึงทรัพย์สินที่เข้าออกตัวเราในช่วงนี้ และสุดท้ายความรักที่เกี่ยวทั้งเป็นความรักรวมถึงคนสนิทและหุ้นส่วนด้วย สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเฉพาะคำทำนายสรุปก็สามารถติดตามได้จากช็อตวิดีโอ ใน YouTube หรือว่า Reel ทาง Facebook หรือว่าใน TikTok ของตาณฑวะพยากรณ์นะครับ เราเพิ่งมี TikTok เราก็จะอัพคลิปไว้ตรงนั้นด้วย ชื่อเขียนเหมือนกันหมดนะครับ ตาณฑวะพยากรณ์ จะตัดสรุปคำทำนาย ส่วนที่เป็นสรุปสั้นๆ มาให้เป็นออปชั่นให้กับแฟนๆรายการนะครับ หนึ่งคือเรื่องวาสนาหรือว่าเรื่องตนเอง พยากรณ์จากช่องตนุ
สำหรับลัคนาราศีธนูจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวจรเข้าภพตนุ เราก็ดูเจ้าเรือนเกษตรคือดาวพฤหัส พฤหัสจรเข้าภพปุตระได้ทำเนียบราชาโชคก็ทำนายได้ว่า ช่วงนี้เจ้าชะตาชอบไปคลุกคลีอยู่กับบุตรหลานลูกน้องบริวาร เมื่อไปอยู่ในหมู่บริวารแล้วก็จะได้เป็นผู้ใหญ่เป็นคนสำคัญ เราจะได้บอกได้สอนความรู้ที่สำคัญสำคัญให้กับลูกหลานหรือลูกน้อง เจ้าชะตาจะสนใจในเรื่องผลที่จะตามมา ดังนั้นเจ้าชะตาก็จะไปโรงเรียนหรือไปศึกษาคอร์สอบรมแบบสั้นๆ พวกหลักสูตรเร่งรัด เราจะหาความรู้ในเรื่องที่เราให้ความสำคัญ หรือเป็นเรื่องที่เราจะต้องใช้ในอนาคต
ต่อมาจะเป็นเรื่องการงานหรือสิ่งที่ต้องกระทำพยากรณ์จากช่องกัมมะ
สำหรับราศีธนูไม่มีดาวจรเข้าภพกัมมะ เราก็จะไปดูเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวพุธ ดาวพุธจรเข้าปุตระก็ทำนายได้ว่าการงานในช่วงนี้จะเป็นการพูดการเจรจาหรือเป็นงานที่ต้องมีการตกลงกัน การเจรจาเรื่องงานต่างๆที่ตกลงกันยังไม่ส่งผลในตอนนี้ เราจะได้เจรจาเรื่องงานที่เกี่ยวกับอนาคตไปคุยเอาไว้ก่อน หรือพูดคุยเพื่อหวังผลที่จะตามมาในภายภาคหน้า
ต่อมาคือเรื่องการเงินหรือทรัพย์สิน พยากรณ์จากช่องกระดุมพระ
สำหรับลัคนาราศีธนูไม่มีดาวจรเข้าภพกระดุมพระ เมื่อดูดาวเกษตรเจ้าเรือนก็คือดาวเสาร์ เราจะเห็นดาวเสาร์จรไปเข้าภพสหัชชะได้ทำเนียบเกษตร ทำนายได้ว่าเรื่องเงินทองทรัพย์สินมันไปขึ้นอยู่กับเพื่อนๆพี่น้องหรือคนที่แวดล้อมรอบตัวเรา เราไม่ค่อยไว้วางใจในเรื่องเงินเงินทองทองยังมีความระแวงแคลงใจกันอยู่ ในเรื่องนี้ก็ต้องระมัดระวัง เรื่องเงินอาจโดนเพื่อนๆหักหลัง จะคดโกงเราเพราะมีเรื่องเงินเงินทองทองเป็นเหตุ
และสุดท้ายคือเรื่องความรัก คู่ครอง รวมไปถึงหุ้นส่วนคนสนิท พยากรณ์จากช่องปัตตนิ
สำหรับลัคนาราศีธนูมีศุกร์จรเข้าภพปัตตนิ ก็ทำนายว่าเจ้าชะตากำลัง in love หรือมีความรักในช่วงนี้ เจ้าชะตารู้สึกสุขและทุกข์ไปกับคนรักคนสนิทของเรา เมื่อพิจารณาดูดาวจรที่โยกถึงดาวศุกร์ที่ภพปัตตนิ ก็จะได้ชุดคำทำนายเพิ่มเติมดังนี้ คู่แรกเนี่ยหกเก้าโยกถึงกันที่ปัตตนิสุภะก็หมายความว่าในความคิดของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าคนรักของเราสวยงามหล่อเหลาและก็น่าหลงไหล ต่อมาคู่หกสี่โยกถึงกันที่ปัตตนิปุตระก็หมายถึงว่าคนรักมีมิตรไมตรีดีอยู่กับลูกหลานบริวารแล้วเยือกเย็นเป็นที่รัก ต่อมาเป็นคู่ห้าหกโยกถึงกันที่ปัตตนิปุตระก็หมายถึงว่าคนรักคนสนิทเนี่ยจะมีคู่แข่งเป็นลูกน้องหรือลูกหลานเนี่ยกลัวจะถูกแย่งความรักไป ต่อมาเป็นคู่หกแปดโยกถึงกันที่ปัตตนิปุตระก็หมายความว่าเรากับคนรักได้ปรึกษาหารือกันในเรื่องอนาคตหรือผลที่จะตามมา ต่อมาสี่ห้าหก สี่ห้าหกนี่เป็นก๊กเศรษฐีโยกถึงกันที่ปัตตนิปุตระก็หมายความว่าคนรักกับบริวารของเราเนี่ยร่วมมือกันหาผลกำไรจากการค้าขายหรือการลงทุน
บทสรุปคำทำนาย เรื่องที่น่าสนใจ
พยากรณ์ราศีธนูช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนราศีธนูให้ความสำคัญกับเรื่องบุตรบริวาร แล้วก็เรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในเรื่องตนเองเจ้าชะตาสนใจเรื่องความรู้สำคัญสำคัญที่จะนำไปใช้ในอนาคต จะได้บอกสอนความรู้ให้กับลูกน้องบริวาร และอาจจะไปหาคอร์สเรียนสั้นๆเพิ่มเติมในเรื่องการงานเราจะต้องพูดต้องเจรจาตกลง จะมีการคุยงานที่จะทำกันต่อไปในภายภาคหน้า ในเรื่องการเงินยังวางใจไม่ได้ เราต้องรอบคอบเรื่องเงิน เงินไปขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะหักหลังเรา ในเรื่องความรัก ความรักดีร่วมทุกข์ร่วมสุข อาจจะมีคู่แข่งอยู่บ้าง เป็นช่วง in love ได้เป็นที่รัก และปรึกษาหารือกันในเรื่องอนาคต
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีรายละเอียดตามที่เรากล่าวมากันแล้ว ทีมงานตาณฑวะก็หวังว่าคำทำนายนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่าน เพื่อที่จะได้รับเรื่องราวต่างๆ เตรียมตัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดได้อย่างมีสติ ขอให้ทุกท่านรอดพ้นจากเรื่องร้าย รับสิ่งดีเข้าหาตัวอย่างเต็มที่ มีความสุขสมหวังทุกประการนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์พร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือน สุดท้ายนี้ก็ขอฝากฟังก์ชันแตงเพื่อสนับสนุน Channel ตาณฑวะพยากรณ์ด้วยนะครับ